สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 3 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่จังหวัด ลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขา 3 จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียน อยู่เยื้องๆกันกับโรงพยาบาลแกลงนะคะสำหรับเบอร์โทรติดต่อทุกสาขานะคะ กุ้งจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้เลย ถ้าไม่ใช่เบอร์นี้ไม่ใช่เซลล์ของร้านเรานะคะ แล้ววันนี้นะคะกุ้งมีรถรุ่น L50 มารีวิวรถรุ่น L50 เข้าใหม่ราคาเบาๆมาให้ลูกค้าชมกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคันนี้เลยค่ะ L5018 เข้าใหม่นะคะ ปี 59 นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้า และผาน4ตราช้างนะคะ ราคาเบาๆ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ วันนี้นะคะหากลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ หรือเพื่อนนะคะ หรือมีเพื่อนมีคนข้างบ้านมีญาตินะคะกำลังมองหารถไถมือสองปรับสภาพพร้อมใช้งาน สวยๆ ราคาเบาๆ สามารถแนะนำได้เลยนะคะ กุ้งมีค่าแนะนำให้นะคะ ทางร้านจะขายเป็นเงินสดหรือทำเรื่องผ่านธกสนะคะ เราไปรีวิวเลยนะคะ อันนี้มีการเก็บสีนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะสำหรับใบดันเก็บสีเรียบร้อย ยางหน้าเปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ชุด ซีลล้อหน้านะคะ ทั้งซ้ายขวานะคะ มีการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้มีกัดหน้าไปพร้อมเลยนะคะ แล้วก็สีนะคะ สีสันนะคะ เก็บเพื่อความสวยงามนะคะ นี่เลยนะคะ ไปดูห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้เบาะเป็นเบาะหุ้มใหม่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ ไปดูชั่วโมงกันนะคะ 1,628 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ารถสภาพสวยๆเลยนะคะ ดูเลย 389,000 บาทนะคะ หากลูกค้านะคะกำลังมองหารถราคาเบาๆนะคะ กุ้งแนะนำเลยคันนี้นะคะยางหลังอยู่ที่สภาพประมาณ 70-80% นะคะ ดอกยางยังสูงอยู่นะคะ ยังใช้ได้อยู่นะคะ ล้อกระทะเก็บสีนะคะ เรียบร้อยแล้ว ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะคะ ไม่แตกนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ช่วงท้ายนะคะ โซ่ข้างเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ลูกค้า แล้วก็สีนะคะ ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยดามนะคะ ดูได้เลยนะคะ ทะเบียนรถนะคะตช1005 โคราชค่ะ ดูยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สภาพยางอีกฝั่งหนึ่งก็ยังสวยอยู่ค่ะ ยังดีอยู่ประมาณ 70-80% นะคะ ลูกค้า 389,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ รถปรับสภาพพร้อมใช้งานแล้วนะคะ เช็คเครื่อง เช็คเกียร์ เช็คไฮดรอลิก เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะให้ช่างมาทดสอบระบบกันนะคะสำหรับยางฝั่งนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ ซีลล้อหน้า เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะ ลูกค้าระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดสะดวกเดินทางนะคะ เรียนเชิญที่ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งนะคะ 0634539224 สำหรับลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางนะคะ สามารถซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ โดยแอดไลน์เบอร์โทร 0634539224 นะคะ ส่งรูปส่งคลิปวิดีโอการใช้งานเรียบร้อยแล้ว เน้นย้ำนะคะ ลูกค้าท่านใดจะโอนจองนะคะ ไม่ว่ากับร้านใดก็ตามซื้อของนะคะวิดีโอคอลดูหน้าร้านวิดีโอคอลดูรถก่อนนะคะว่ามีสินค้าจริง มีหน้าร้านจริงนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพจะไม่มีหน้าร้านนะคะ ไม่ว่าจะซื้ออะไรเหมือนกันหมดนะคะ ลูกค้ารถคันนี้สภาพสวยๆเลย เราไปดู การทำงานของ ตัวเพลาปั่นนะคะ เพลาปั่นใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะคะ กุ้งเน้นย้ำนะคะ ตอนนี้มิจฉาชีพเยอะก็จริงนะคะ แต่เราสามารถซื้อออนไลน์ได้เหมือนเดิมนะคะ โดยการวิดีโอคอลดูหน้าร้านนะคะ แล้วลูกค้าให้วิดีโอคอลดูกุ้งได้เลยนะคะ คือกุ้งคนเป็นกุ้งจริงๆ ไม่ได้คุยกับกุ้งปลอมๆนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ ลูกค้า ไม่มีควันขาวนะคะสำหรับรถคันนี้บอกราคากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใบดันกับผาน4ตราช้างสวยๆนะคะ 389,000 บาท ราคาเบาๆ ปรับสภาพพร้อมใช้งานแล้ว ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยอง หากลูกค้าสนใจเบอร์โทร 063-453-9224 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ